สวัสดีครับ พบกับนายอินอินอีกแล้วนะขอรับ วันนี้ มาดู แม่น้ำเจ้าพระยา ที่เดิม เวลาใหม่ครับ เวลาใหม่ ไม่ใช่เวลาเดิม วันนี้แดดสว่าง ลมพัดแรงนะครับวันนี้ ลมพัดแรง แรงมากเลยสังเกต ดูน้ำ นะครับ น้ำมีคลื่น อันนี้เป็นเรือมารอรับผู้โดยสาร อันนี้จะมีเรือโยง ลาก เรือบรรทุกทราย บรรทุกทรายมาเต็มลำ ปริ่มน้ำเลยครับ มาแล้วครับไกลๆนู่นนะครับ เป็นเรือ บรรทุกทราย โดยใช้ เรือลาก เรือมีเรือสำหรับลาก ค่อยๆเคลื่อน แต่ทรายนี่ หลายพันตันนะ หลายตันเลยแหละ ลำเรือหนึ่งนี่ น่าจะเยอะ ดูจาก ที่มันทุกแล้ว จากเรือที่ลอยสูงๆบรรทุกทรายไปจน ปริ่มน้ำ เหลือแต่เพียงขอบที่พ้นน้ำ ก็มารับลมตอนเย็น พอรับลมตอนเย็นก็เย็นสบาย วันนี้ลมแรง ลมพัดแรง ท้องฟ้าแจ่มใส นี่ ประมาณ 6 โมงแล้วยังสว่าง เดี๋ยวเรามาดู เรือโยง กำลัง เริ่ม มาถึงตรงกลางแล้ว เดี๋ยวพอดีเรือลำที่จอดอยู่มันบัง มาแล้วครับ เริ่ม ผ่าน เรือที่จอดแล้ว เรือโยงอันนี้ พ่วงกันสามลำ ที่ส่วนที่บรรทุกทราย3 ลำ ที่ติดกัน ลำที่1พ้น เรือที่จอดแล้ว ลำที่2กำลังจะพ้น แล้วก็ลำที่3กำลังตามมา ตอนแรกมี ที่ไม่ได้บรรทุกทราย ผ่านมาแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ ก็พามาดู เรือโยงการบรรทุกทราย โดยใช้เรือ ลากจูงไปตามแม่น้ำ ขอบคุณมากนะขอรับ ทุกคนที่มารับชมและติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะขอรับ